สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟ616นะครับผมก็เซิร์ฟนี้นะครับก็ เราอยู่กันใน ID ของ Double K นะครับก็เป็น ID สายฟรีนะครับอันดับพลังอยู่ที่อันดับที่14เลยนะครับทุกคนอันดับ ก็คือสายฟรีโหได้ดันได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าแบบโอ้โหตึงจริงนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมารีวิว ID สายฟรีนะครับผม ก็ผมก็พูดสายฟรีได้ไม่เต็มปากนะครับว่าเปิด คัมภีร์นะมาก็มาดูตรงยอดเติมกันได้เลยนะครับนี่นะครับเป็นสายคัมภีร์อย่างเดียวเลยนะไม่ได้เติมอย่างอื่นใดๆนะครับตัวก็ประมาณนี้นะครับผม
ああ、期待してるぜ。
นี่นะครับอันดับที่14เลยนะทุกคนคือเซิร์ฟ616เนี่ยตัวบั๊กเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ย แฟดอะไรทั้งหมดเลยนะ บาลอมโอ้โห18ล้านนะครับผมคือฉีกไปกว่าคนอื่นมากเลยนะครับผม โห LR 888เอ้ย RL 888โอ้โห มีแต่แบบตัวบั๊กทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย มิตซูฮะ โอ้โห ริมุรุ โอ้โหเจอแต่แบบเนี่ยด้านล่างเนี่ย top 15ยังมีแฟดอ่ะแต่ว่าเนี่ยครับผม Double K นะอันดับที่14นะครับผม ไม่มี UR แม้แต่ตัวเดียวนะครับไม่มี SR บวกด้วยนะครับผม
ああ、期待してるぜ。
ก็คือขึ้นมา top ที่14ได้นะครับผมถือว่าแบบโอ้โห ตึงจริงนะครับผมเนี่ยครับ top ต่ำกว่านี้ก็มีแต่แฟดนะมีแฟดเต็มเลยนะครับผม เนี่ย top 20โอ้โห มีแต่ตัวที่แบบ ตึงจริงๆผ่านด่านอันดับที่2นะครับผมเวลนี้เวลอันนี้คือเวลสำหรับ สายคัมภีร์นะครับผมนี่ขนาดสายคัมภีร์นะแค่สายคัมภีร์ยังอันดับ2อ่ะทุกคนโอ้โห เวลก็คือแบบตามๆกันเลยนะครับยกเว้นแบบ บาลอมนะครับผมก็คือโอ้โห UR ทั้งทีมเลยนะ ตัวละครสุดแกร่งเบนกาโลนะครับผมอันดับที่29นะกิลเป็นอันดับที่4นะครับผม โอ้โห ตึงนะตึงมากนะครับก็ เนี่ยครับยอดเติมก็คือแค่7แบงค์นะ7แบงค์ก็คือ35บาทนะครับก็คือคัมภีร์อย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับผมไม่ได้มีเติมไม่ได้มี
ああ、期待してるぜ。
อะไรแต่อย่างใดนะครับเนี่ย
それと俺はボホイで
โอ้โหไม่ได้มีกั๊กอะไรเลยนะทุกคนเนี่ยทีมก็คือแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรา พาไปดูอันดับ พาไปดูอันดับกันก่อน อันดับลานบาลองอยู่ที่44นะครับผม แล้วก็ ตรงศึกดวลนะครับผมเนี่ยมันก็ อันดับรวม32ถือว่าได้อยู่นะครับผม ดวลสุดยอด ดวลสุดยอดนี่ น่าจะเพิ่งมานะยังไม่ อันนี้นะครับนี่มีโนอาด้วย606 <laughs> อารีนาสุดยอดอันนี้ตรงไต่เขานะครับไต่เขาก็ น่าจะเจอรวมเซิร์ฟนะครับผมก็สายฟรีเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ดวล real time ก็กดไปแล้วนะครับน่าจะกดไปแล้วนะ ใช่ แล้วก็เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดอันดับที่94เราไม่ต้องพาไปเจาะลึกอะไรเยอะแยะนะครับไอดีสายฟรีนะก็ นี่ครับหลักๆก็คือของดองนะครับผมโอ้โห ของดองคือแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนกล่องวิจัยโซ แล้วก็มีกล่องวิจัยมีคอด้วยนะครับผมแล้วก็ของดองต่างๆนะครับผมเยอะแยะเลยนะเนี่ยครับของดองโอ้โหนี่ตัวดำ โอ้โหแผ่นทักษะ ตัวดำ144ใบนี้น่าจะเอาไว้สุ่ม เด็กแน่นอนเลย นี่นะครับโอ้โหตัวสะพายอะไร204เลยนะทุกคนส่วน204นะครับแล้วก็ตัว วัสดุการมี11นะครับเพราะว่า rate up นะ rate up เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ ก็คือ น่าจะเพิ่งไปด้วยเลยนะครับผม ของก็ประมาณนี้นะครับผม
ああ、期待してるぜ。
นี่ประมาณนี้นะครับผมกาโลก็ใส่เป็น
この俺にでかい君、今日。
ประมาณนี้นะครับผม
ああ、期待してるこの君。
ก็เอาหมดแล้วนะเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีแบบของดองแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับผมคือโอ้โห ไอดีนี้ก็คือ ถือว่าสุดมากนะไอดีสายฟรีเลยนะแล้วยิ่งแบบ โอ้โหเซิร์ฟเวอร์616สายฟรีขึ้นอันดับที่14คิดดูเอานะครับทุกคนคือ เวอร์เกินนะเวอร์มาก สายฟรีอันดับที่14นะครับเดี๋ยวเราพาไป ดูที่ ทาสู้ยีโร่เอ็กปีศาจอันดับ17โอ้โห ถือว่าโอ้ คือ สายฟรีนี่ อย่างน้อยนะครับผมก็ ถ้าเป็นผมนะสายฟรีนะเวล79นี้ ผมน่าจะพลังยังไม่ถึงล้านไม่ก็ล้านกว่าเองนะทุกคนโอ้โหดันไปแบบ3.5 ล้านนะครับผมสายฟรีนะ โอ้สายฟรีไม่ได้เราพูดสายฟรีไม่ได้เต็มปากว่ะทุกคนก็พูดว่าสายคัมภีร์แล้วกันอะสายคัมภีร์นะแต่ว่ามันก็อยู่ที่การดองด้วยนะครับผมสายฟรีสายเติมสายอะไรก็มันก็เหมือนกันหมดนะครับในช่วงต้นเกมสายเติมก็อาจจะได้เปรียบอะนะ แต่ว่าถ้าเป็น late game แล้วหรือว่ากลางเกมอะไรก็สายฟรีก็อาจจะขึ้นนำสายเติมได้นะครับผม ถ้าสายฟรีเล่นเป็นนะครับ อย่างเช่นในดีนี้เลยนะ Double K นะครับ ก็ SSR บวกที่เขาตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ลูกแก้วนะครับผมแต่ว่าของน่าจะพร้อมทำแล้วนะ ก็คือลูกแก้วเนี่ยพร้อมเลยแต่ว่า ถ้ามีแบบลูกแก้วตัวอื่นมาก็น่าจะทำเลยนะครับทุกคน
ああ、期待してるぜ。
เนี่ยมีโอ้โหด้วง
私は人間どもが環境汚染を繰り返すこと。
วัคซีนแมน 2 ด้วยนะครับทุกคน นี่ ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู เขาเรียกว่าไงนะ signature นี่ figure นี่ตั้งแต่อันหนึ่งเลยนะนี่กลุ่มที่หนึ่ง บทหมดแล้วนะครับผมโอ้โห5 ดาว4 ดาว4 ดาว ที่สองก็บทหมดแล้วนะครับผมนี่ figure นี่ เนี่ยครับ figure นะครับผมช่วยเพิ่มพลังได้สูงมากๆเลยนะเป็น status พื้นฐานเลยนะโอ้โห คือปลดหมดแล้วนะครับผมทุกคน โห4 ดาว5 ดาวหมดแล้วนะ ตรง โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูที่เนี่ยวิจัยไหมมันไม่มีคอแบบ ไม่มีคอพวกแบบสายเติมเลยนะทุกคนเนี่ย เล่นแบบนี้เลยนะทุกคนคัมภีร์อย่างเดียวเลยคัมภีร์ก็รอดนะครับถ้าสายฟรีจริงๆก็ไม่แบบไม่เติมคัมภีร์มันนะครับผมก็จะมีสิทธิ์ รอดได้เหมือนกันนะก็ถ้าเล่นเป็นจริงๆนะทุกคนก็ มัน ไหวอยู่แล้วนะครับทุกคน เนี่ยครับ เห็นไหม ชิลเลยนะ ก็รับไม่หมดแล้ว สำหรับรุ่นใหม่ก็ รุ่นใหม่นี่โกงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดู โหนี่เห็นไหม ถ้าอัพเป็นดองเป็นทำเป็นมันก็เนี่ยทุกคนสายฟรีสู้สายเติมได้ชิวๆนะทุกคนในช่วง late game นะ ไอดีนี้ก็ เติมแค่จ่าย5แบงค์เลยนะที่ผมให้ดูไปนะเนี่ย7แบงค์ เอ้ยไม่ใช่35แบงค์ดิ7แบงค์นะครับผม35 บาทนะ โห คือนับถือเลย <laughs> นับถือเลยนะครับทำได้ขนาดนี้นะคือ ถ้าเป็น ID สายเติมเดี๋ยวเรา ลองวัดดูเราลองเอามาวัดกับ ID นี้นะครับทุกคน เราเอ๊ะหรือ <laughs> ก็ <laughs> ในอนาคตนะถ้า ID 620ของผมนะล่าสุดนะก็ถ้าเวล79นะครับผมถ้าพลังน้อยกว่า3.5 ล้านนี้ก็คือจบเลยนะคือหน้าแตกเลยนะ ก็คือตอนนี้น่าจะเวล6ให้59นะครับผมทุกคน59 60ประมาณนั้นนะครับก็ID นี้70เวล79พลัง3.5 ล้านถ้า ID 620นะครับ เวล79พลังไม่ถึง3.5 ล้านนี้ผมหน้าแตกนะ แล้วก็ในอนาคตมันก็อาจจะแบบเปลี่ยน meta เปลี่ยนนู่นนี่นู่นนั่นนะครับผมก็ 62เอา20ผมก็ยาวอยู่แล้วแหละมาเรามาพูดถึงไอดีนี้กันต่อนะครับผมก็ไม่อยากจะบานปลายไม่อยากจะพูดอะไรในเซิร์ฟอื่นนะก็มารีวิวในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็โห คือผมยังแบบสะดุดตาเลยทุกคน ดู ของนี่คือ โหถ้าอัพหมดทุกคนคิดว่า คิดดูนะจะได้แบบพลัง โอ้โห
ああ、期待してるぜ。
top 10 ได้อะ แค่นี้ยัง top 14อะทุกคน
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
เนี่ย ของโอ้โห โอ้โหให้ดูชัดๆนะครับทุกคน84อัน84อันของทอง โอ้โหของทองนี่ถือว่าเกลือนะทุกคน โอ้โหการแล้วโอ้โห
この俺にでかい態度さえ取らなければ。
คือการรับดาว84ใบ ถ้าใช้ทุกคนคิดดูนะครับว่า มันจะขนาดไหน ถ้าแบบสมมุติเขา สมมุติไอดีนี้ใช่นะสุ่มแฟดนะทุกเอ้ยสุ่มเด็กนะครับทุกคน สุ่ม UR สักตัวแหละ สมมุติเอา UR สักตัวนะครับผมแล้วก็สุ่มนะ แล้วก็แบบยัดทีเดียว UR นี้เป็นตัวที่พลังบวกเยอะที่สุดณตอนนี้นะครับผมแล้วก็ยิ่ง ใช้พวกของการรับดาว หรือว่าจะเป็น พวก
ああ、期待してるぜ。
อุปกรณ์การรับดาว
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
อะไรพวกนี้นะครับผม วัสดุวิจัยอะไรต่างๆนะ ก็มันจะบวกพลังเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็ ถ้าเป็นพวกสายเติมนะครับทุกคนก็ อาจจะแบบเติมสู้ได้ใช่ไหมแบบ โลภแล้วคือ พลังเท่านี้ ก็คือใส่สุดภายในวันเดียว สมมุติแบบ เติมมาปุ๊บ เราใส่สุดภายในวันเดียวเลยคือมันก็ไม่ได้นะครับมันก็จะ สู้พวกสายฟรีที่แบบวางแผนมาแล้วล่วงหน้าไม่ได้นะครับผมส่วนสายเติมที่เล่นเป็นจริงๆนะผม คือสายฟรีมันก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับยิ่งแบบสายเติมนะแต่ว่าถ้าสายเติมเล่นเป็นนะ คือสายฟรีอยู่ยากนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราพาไป
ああ、期待してるぜ。
อันนี้กันดีกว่า พาตัวละครนะพาไป
化け物級のヒーローと戦
V I P V P นะครับผม ก็ล่าสุดก็นี่อ่ะนัด XD นะครับผมนี่ โอ้โห มาเราลองสู้นะ เฮ้ย เขามีแฟดอ่ะ ไม่ไหวได้ไงนะ ไม่ไหวได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ยโหตายแค่หนึ่งตัวเองนะทุกคนสงสัยน่าจะห่างชั้นของพลังนะ อุ้ยเจนอนยังไม่เข้าเลยนะทุกคนโอ้โหฉีกสะบั้น ว่าอาวุธ3ดาวเนี่ยนะทุกคนวัคซีนแมนนะ โอ้แล้วโอ้โห ไม่เข้าเลยนะฝังสี่เงา ปุ่ม อุ้ย ดาบแห่งแสงจากแฟดประกายแสง UR เข้าไป1 ล้านตีไม่เข้า ปล่อยมาจากกาโล โอ้โหกาโลยังแรงกว่าแฟดอะทุกคน คิดดู นี่มีแฟด UR นะ แฟด UR ไม่ไหวกับสายฟรี โอ้โห ซุยริว SR โอ้โห3,300,000เนี่ยแฟดตีเท่าไหร่ โอ้โหแฟดตี1 ล้าน ถือว่าห่างชั้นของพลังมากๆเลยนะครับทุกคน เป็นการห่างชั้นของพลังล้วนๆเลยนะ โหคิดดูแฟด ที่ SS มีแต่แบบ SSR นะทุกคนเนี่ยแฟดตี1 ล้าน1,300,000โหวัคซีนแมนฉีกสะบั้นมาเท่าไหร่700,000ติดโล่ไปแล้วโอ้โห ฟังสีเงา พับ เดี๋ยว2ตัวนะทุกคนเนี่ยแฟดไล่โจมตี
終わりだ。
450,000ตีไม่ย่อท้อติดโล่ เนี่ยกาโล่อันตี
お前はもう死んでいる。
2เป้าหมาย 1,300,000โอ้โห สายฟรีชนะแฟดทุกคนคิดดู เนี่ย นี่สายเติมสายเติมนะทุกคน คือคนนี้เขาเติมนะนัด XD นะแล้วก็ พลังเขาแค่1,400,000นะไม่รู้ปิดตัวหรือว่า ยังไม่ดันพลังนะทุกคน แต่ว่านี่สายฟรีนะสายฟรีพลัง3,200,000ไม่มี UR ไม่มี NR แม้แต่ตัวเดียว โอ้โห ทำได้ขนาดนี้นี่คือ สายเติมอยู่ยากนะทุกคนสายเติมอยู่ยากเลยแบบนี้สายฟรีนี่ก็คือแบบเน้นอยู่ยาวเลยนะ เน้นแบบ late game นะทุกคนก็อย่าสู้สายเติมได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับผมก็ ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ